สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP อย่าลืมนะฮะมาเจอกันได้ทุกค่ำคืนนะแม้ว่าจะเหลือเวลากว่า สี่ เดือนนะครับที่ MotoGP สนามแรกจะเริ่มต้นขึ้นแต่มาติดตามช่องนี้มาคุยกับผมเนี่ยไม่เหงาแน่นอนนะฮะทุกคน ทุกคนฮะสำหรับ MotoGP ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะฮะ แล้วก็ประเด็นต่างๆนี่มันก็มาจากโควิด สิบเก้า อันเดียวแท้ๆเลยนะที่ส่งผลหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมันมีโมเมนต์ทั้งความประทับใจนะฮะทั้งความผิดหวังสมหวังอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะรวมทั้งความ ผิดคาดนะฮะสิ่งที่เราคาดว่ามันน่าจะมาคนนั้นคนนี้ คนนี้หายไปไหนคนนี้มาได้อย่างไรเนี่ยมันมีโอ้โหเล่ากันผมว่าน่าจะนำเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมามามาคุยกันได้หลายครั้งแน่นอนนะฮะ แต่วันนี้ผมจะนำเป็นการชิมลางก่อนนะครับคลิปแรกผมจะนำเรื่องราวที่มัน พลิกล็อกนะฮะมันผิดคาดผมเองก็ยอมรับนะครับว่าโอ้โหไม่คิดว่า มันจะออกมาในแบบนี้นะฮะกับโมเมนต์ที่ว่า มีนักแข่งที่ชนะมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย นักแข่งที่คว้า pole position มากกว่าทุกคนทำ fastest lap เยอะ แต่กลายเป็นว่าพอสิ้นสุดฤดูกาลสรุปคะแนนออกมา เขาจบอันดับที่แปดนะครับทุกคนโอ้โห ไม่ต้องสืบนะฮะเกริ่นมาขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้เด็กแฟบฟาบิโอ ควาตาราโรนั่นเองนะนักบิดชาวฝรั่งเศสหมายเลขยี่สิบของ Yamaha เอส อาร์ ที กับผลงานโดยรวมของเขา ก็ต้องเรียกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ฤดูกาลอันวุ่นวายจะแข่งขันกันนะนะฮะเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เนี่ยแล้วก็ ช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลเนี่ยเขาคือเต็งหนึ่ง เขาคือคนที่คิดว่ายังไงก็น่าจะแบเบอร์นะฮะในการ คว้าแชมป์โลกสมัยแรกให้กับตัวเอง แต่กลายเป็นว่าฟอร์มก็มาออกทะเลหลังจากเข้าสู่ครึ่งหลังซะงั้นใช่ไหมทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของสถิติต่างๆก่อนดีกว่าจะได้เห็นภาพนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างพร้อมทั้ง วิเคราะห์โมเมนต์ต่างๆกันด้วยนะฮะทุกคน มาเริ่มต้นที่ชัยชนะนะฮะเขาชนะสามครั้ง สามสนามซึ่งมันมากกว่านักแข่งทุกคนนะฮะ สิบสี่ race ทั้งหมดชนะสามครั้งก็คือที่เฮเรสเนี่ยชนะไปทั้งสองครั้งเลยนะครับเพราะว่าเฮเรสแข่งกันสอง race นะฮะ สนามหนึ่งสนามสองก็ยืนโพเดียมอันดับหนึ่ง แล้วก็มาชนะครั้งที่สามก็คือที่คาตาลุญญาก็เรียกว่าชนะทั้งสามครั้งเนี่ยเกิดขึ้นที่สเปน คว้า pole position ออกสตาร์ทคันแรก สี่ ครั้ง สี่ ครั้งก็แน่นอนนะฮะที่เฮเรสเนี่ยก็ race หนึ่ง race สองนะ ก็คว้า pole ได้ แล้วก็มาคว้า pole ครั้งที่สามได้ที่เลอมอง ที่ฝรั่งเศสบ้านเกิดตัวเอง ไปคว้า pole อีกครั้งในสนามถัดมาก็คือที่อารากอน race แรก แล้วก็ทำ fastest lap สองครั้ง fastest lap ครั้งแรกก็คือที่เฮเรส race ที่สองนะฮะ แล้วก็ ที่คาตาลุญญาสเปน อันนี้ที่คาตาลุญญาไม่ได้คว้า pole นะฮะ ไม่ได้ออกสตาร์ทคันแรกแต่ชนะที่นี่แล้วก็ทำ fastest lap ด้วย แล้วก็อันดับเร็วร้ายที่สุดอันดับที่ สิบแปด นะครับที่อารากอน race แรก คือคว้าโพเดียมที่นี่นะฮะ แล้วก็จบอันดับที่ สิบแปด สรุปก็ไม่มีคะแนนอยู่ สาม แต้มอ่าสามสนามนะฮะ จบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ แปด นะฮะ ตามตาราง ก็โอ้โห นำหน้าอันดับที่ เก้า อยู่แค่ สอง แต้มนำชนะมิเกลลิเวล่าแค่ สอง คะแนนคิดดู มันเป็นเป็น moment ที่ไม่อยากจะเชื่อนะฮะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ว่าจะมาถ่างโถมอะไรกันนะ คืออยากให้ เอฟ ซี ของ Yamaha เอฟ ซี ของ แฟ๊ป เข้าใจด้วยนะครับ ผมเองก็เป็น หนึ่งในคนที่ลุ้นที่เชียร์ แฟ๊ป มาโดยตลอดอยู่เช่นกันนะฮะทุกคนอ่าเราอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนั่นแหละว่า moment ที่น่าจดจำและน่าพูดถึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นความสมหวังอย่างเดียวนะฮะมันเป็นความผิดหวังเป็นเหตุการณ์ ต่างๆที่มันส่งผลกระทบกระเทือนต่อ ต่อคนที่เชียร์นั่นแหละนะฮะสิ่งที่นำมาเล่า เราจำภาพเก่าๆของแฟ๊ปก็คือความแข็งแกร่งในปีที่แล้ว หลายสนามใน สองพันสิบเก้า นะฮะเขา control เกมได้แทบจะทั้งหมดเลย จริงอยู่นะครับมีบางสนามคือเขาอาจจะไม่ชนะก็จริงนั่นแหละนะ เป็นนักแข่งที่ไม่เคยชนะใน สองพันสิบเก้า แต่คว้าโพเดียมเยอะ คว้า pole เยอะ แน่นอนว่าเขาอาจจะโดนแซงในช่วง สองสาม รอบสุดท้ายหรือว่า แม้กระทั่ง สองสาม โค้งสุดท้าย อาจจะมีนะฮะ แต่ก็อย่าลืมว่าคนที่แซงเขาเนี่ย คือนักแข่งที่หลายคน เชื่อว่านี่คือนักแข่งที่เก่งที่สุดแห่งยุคอย่างมาร์ค มาร์เกซนักบิดหมายเลขเก้าสิบสามของเรปโซฮอนด้าอดีตแชมป์โลก คือโดนใครคนอื่นแซงเนี่ย ก็คืออาจจะเฮ้ยมี แปลกใจมีอะไรนะฮะแต่ถ้าโดนมาร์ค มาร์เกซแซงเนี่ย ผมว่ามันมันก็คงคงไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะฮะไม่ต้องแปลกใจอะไรใช่ไหมครับ แน่นอนว่าอาจจะโดนมาร์เกซเนี่ย เฉือนไปแบบหวุดหวิดในหลายครั้งหลายคราว แล้วก็มามองที่ ฤดูกาลนี้นะฮะ ก็ไม่มีมาร์เกซออกนำตั้งแต่แรกๆแล้วก็ปิดเกม เรียกว่าทิ้งห่างแบบแบเบอร์ มันก็เป็น moment ที่คล้ายๆ สองพันสิบเก้า ใช่ไหมคือคุมเกมได้ คือเขาจะมีความแข็งแกร่งตรงที่ว่าคว้า pole แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จนั้น ออกนำแทบจะทุกสนามนะครับแล้วก็แม้ว่าจะพลาดโดนแซงบ้างก็ยังอยู่ในหัวแถวอยู่ในโพเดียมนั่นก็คือ ภาพจำ ของแฟ๊ป แต่จุดเปลี่ยนมันก็มาหลังจากที่ผ่านไปครึ่งทางในฤดูกาลนี้นะฮะ คือคว้าโพลก็จริงแต่หลุดไปช่วงท้ายๆไม่มีคะแนนหรือว่าเก็บได้ สองสาม แต้มอย่างนี้ คือไม่สามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยติด top ห้า top หก คือถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่ติด top ห้า top หก ได้เชื่อไหมครับว่าเขาเนี่ย ก็น่าจะได้ลุ้นแชมป์จริงๆนะ คือไม่ต้องชนะหรอกเอาชนะแค่สามสนามนั่นพอแล้ว แล้วก็ยืนห้ายืนหกมาเนี่ยมันก็เพียงพอ แต่ในสนามที่เขาไม่มีแต้มนะถึงสามสนามนะทุกคนคิดดู แล้วก็คว้าได้สนามละหนึ่งคะแนนสองคะแนนบ้างก็อีกตั้ง สามสี่ สนามเห็นไหมฮะ นี่ไงมันถึงส่งผลให้ได้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแต้ม ส่งผลให้จบอันดับที่แปด แล้วคนที่ตามหลังมาเรียกว่าตามห่างๆในช่วงแรกๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าขยับแซงไปแบบดื้อๆซะงั้นอย่างโจอัน เมียร์ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมที่ออกสตาร์ทฤดูกาลไม่ค่อยสวยงามนักอย่างแฟรงกี้ แต่แฟรงกี้ก็จบอันดับที่สองนะฮะคิดดู นั่นก็คือเป็นความจริงที่ต้องยอมรับนะฮะว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ทำอะไรได้ไหมล่ะ ก็คงจะต้องพิจารณาทบทวนนะฮะในสิ่งที่ ตัวเองพลาด แล้วหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนความมั่นใจเขาจะหายไปเยอะ ความมั่นใจหายไปเยอะสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ ไม่อาจจะกดเวลาขึ้นมาหัวแถวได้ในวันซ้อม ภาพจำอย่างหนึ่งก็คือแทบจะไม่ต้องสืบนะครับว่า แฟบเนี่ยทำอันดับเวลาได้ดีมากคือแทบจะยืนหนึ่งยืนสองยืนสามตลอดในวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ แต่พอรู้ว่า โอกาสลุ้นแชมป์โลกมันหายไปเยอะเนี่ย ตรงนั้นไม่มีนะฮะ นู่นนะฮะไปอยู่ในช่วงกลางๆตารางอันดับแปดอันดับเก้าก็ดีที่สุดประมาณนั้น แล้วในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นทีมโรงงานเนี่ย ก็ยังขึ้นไปพร้อมความกดดันอีกครั้งหนึ่ง คือเปลี่ยนสีเสื้อ แต่รถยังคงเป็นสเปคเดิม นะฮะทุกคน สเปคปี สองพันยี่สิบ ปีนี้แหละ ซึ่งเรามองว่าเอ๊ะมันใช่เหรอ ตกลงว่า สองพันสิบเก้า ซึ่งมันเป็นรถของแฟรงกี้คนที่คว้าอันดับสองได้ในฤดูกาลนี้เนี่ย ตกลงอันไหนมันดีกว่า ซึ่งแฟบก็แสดงจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขามองว่าปี สองพันสิบเก้า ดีกว่า เขาไม่เคยคิดเลยนะครับว่ามันเป็นรถคู่ใจของเขาเลยไอ้เจ้าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยว่างั้น ถึงขั้นบอกมาอย่างนี้แล้ว พูดลอยๆไปถึง Yamaha ว่าปีหน้าผมขอสเปค สองพันสิบเก้า ได้ไหม เอ็ม วัน สเปคโรงงานในปีนี้เนี่ยผมไม่มีความมั่นอกมั่นใจเกี่ยวกับมันเลย มันไม่ใช่รถที่ทำให้ feeling การขับของผมเนี่ย รู้สึกดี ก้าวขึ้นไปนี่ก็คือความมั่นใจมันไม่มีอะ บางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะก็อาจจะบ่นภาษาวัยรุ่นนะมั้งถ้าไม่ดีแล้วคุณชนะตั้งสามครั้งคุณอย่าลืมนะคุณคว้าโพลตั้งสี่ครั้งนะ ด้วยรถ สองพันยี่สิบ เนี่ย พูดยากนะทุกคน เราไม่ได้อยู่ใน บนอานรถแข่งคันนั้นเหมือนกับนักแข่ง หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ความกดดันเอ่ยสภาพการบริหารจัดการในทีมการ set up รถเรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรต่างๆมากมาย สิ่งเหล่านี้มันก็ เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยที่รวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะ การที่จะชนะมันไม่ได้ว่ามีแต่ฝีไม้ลายมืออยู่อย่างเดียวหรอกใช่ไหมครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างคือ ฝีมือของนักแข่งบ้างฝีมือของช่าง ฝีมือการบริหารจัดการในทีม รวมทั้งเหตุปัจจัยภายนอกที่มันจะเกื้อหนุนกันบ้าง เหล่านี้ก็คือมันก็พาความสำเร็จมา สู่ทีมทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ไม่ดีมันก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาทดแทนเพื่อที่จะให้มันสมดุลกันที่สุดแต่ถ้าโชคร้ายหน่อยอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลยอันนั้นก็ต้องยอมรับนะครับในความเป็นไปตรงนั้นแล้วก็ต้องงมเข็ม หาทางออกให้ได้ที่สุดให้ได้เร็วที่สุดกับปัญหานั้นใช่ไหมทุกคน ก็โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นิดนึงนะสำหรับ คนที่ติดตามคนที่เชียร์นะฮะเพราะว่าเข้าใจว่าเราต่างคนต่างก็มาจาก การเป็น เอฟ ซี ของหลายคนหลายทีมนะ ดังนั้นรักใครเชียร์ใครเนี่ยเราก็ต้อง ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเขาในทุกสถานการณ์ที่เขาเจอ หรือแม้กระทั่งนักแข่งที่เราไม่ได้เชียร์ไม่ได้ลุ้นเนี่ย นะฮะ ในวันที่เขาทำผลงานได้ดีอ่าเราก็ดีใจกับเขาด้วยนะนั่นคือเกมกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดามาก นะฮะ หรือในวันที่นักแข่งของเราผลงานไม่ดีเราก็คงจะให้กำลังใจเขาต่อไปนั่นแหละนะนั่นเป็นสิ่งที่ ก็อยากให้มันเกิดขึ้นอยากให้บรรยากาศในการชมการเชียร์ออกมาแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหลายๆคนก็ทำได้ดีแล้วก็มีความสุขกับการรับชมมีความสุขกับการได้ติดตามมันก็จะกลายเป็น เป็นความสุขจากตัวเราแล้วก็ เผื่อแผ่ส่งผลกระทบไปยังคนอื่นด้วยนะฮะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ